คำ
เตือนคลิปวิดีโอ
ตัวต่อจากนี้ไป
ไปไผบ่มึง
ถือว่าพลาดเด็กขาด
ลาดควรดูส่วน
อีปูมาเมือง
เทิงมวลเทิงเยิม
เสริมความตาหวาน
รับประทานอาหาร
อาหารอร่อยตาม
ภาษาข่อยกล้วย
ชายน้อยสันดอก
ว้ากดซับให้กูด้วย
อู้ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เลาะห้วยเลาะห้วยเอ้าบ่แม่น เลาะห้วยมื้อนี้ หาปลาไหล ง่ายๆสบายสบายสไตล์ชายน้อย สี่หลังก็ได้กินมันคนมันหามัน นี่ มาลักใส่สะกระเจ้าดอกพี่น้องในปาก นี่ของเหม็นๆ ตามมาเลยครับ มันเขาเรา อืมเหม็นครับ นี่พี่น้อง บอกหอยเชอรี่ นี่ ใส่เป็นหน่วยเลย หลังจากนั้นเขาก็เลือก หาทำเลที่ดีที่สุด ในการใส่ โดยทำเลนั่นก็คือสระหน่วยหนึ่ง เขาก็บ่เคยพลาดเลยอาจารย์เลย บรรยากาศดีครับว่ะ เอาอย่างไรดีกว่า สาธุอันนี้มันหมานเด้อ อันแรกแขกหมานพี่น้อง การใส่นี่เขาต้องใส่เอียงร้อยห้าสิบองศาเด้ ต้องใส่แรงกดลงนี่ ห้าสิบนิวตัน อ่าให้มันสูงระดับ เพียงน้ำทะเลเด้อพี่น้องปานกลาง โอ้ยจักว่าหยังดอกกูนี่ เอา อยู่ได้กินน้ำเย็นเฮียนพยาบาลอีกตามเคยแล้วมัน นี่ละย่นไข่แตกมันนี่ก็เอาแม่มนี่ละ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มื้ออื่นค่อยสิมาเบิ่งว่าสิได้ผลบ่ ว่าสิได้ปลาไหลตามที่เคยหากินบ่ แต่เก่าก็บ่พลาดแล้วจังซี่ สี่ตัวนี่ก็ สองสามโลหมดแล้วพี่น้องอีจู่ สี่อันเนี่ย มันหากินหมานอยู่แล้ว พูดไปไปตาเขาเจ้าวนสาเฮา แล้วก็ถือจับอีกมื้ออื่นค่อยมาเบิ่ง หลังจากเราใส่ไว้เป็นเวลาหนึ่งวัน มามึง โอ้ยเบาแวน เบาแวน ทุกอย่างต้องมีแผนสองเสมอนะ มันบ่ได้ปลาไหลก็ เป็นนกก็ยังดี เบาแวน โอ้ บ่หมานคักซะ มันไปยาก ต้องใส่น้ำไหมวะ หรือว่าเขา ล้มเหลว ลมเร็วครับ เขาเห็นของดีมาดิพี่น้อง นอแตดเอาไปเป็นหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ข้างห้วยบ่มีของผู้ใด ไปแกงหมดแรงพอดี ต่อไปอีก ย่าไว้มันกินได้บ่ล่ะ นี่น่าจะสอนพี่น้องเขาเอง แกงกินแรงพอดีพี่น้อง ไป สูบออกมาอย่าง สูบออกมาเติมลมจากย่านเลยพี่น้อง เติมลมหล่อเรือสิเพราะว่าเขาสิได้ขี่เรือกลับเด้โอ้ว่าเรือเขาจอดเทียบฟังขาอยู่พุ่น อ้าไผตู้ไผน้านี่นะ เพื่อกับบัวไผน้าจักหน่อยแน่เด้อแม่ เอารถละแม่บ่เพียงดอก บ่หลายดอกแม่สองยอด รักเขา รักเขารักหน้า ผมรักตู่ครับ ผมรักลุงตู่นะครับ เด็ดตู่ข่างหวยพี่น้อง เขาเอาไปพ่อกินมันปลูกไว้ให้ตัว พี่น้องผมเองไม่ไงนี่ ขอเด้อแม่เด้อ เอารถดาแม่บ่แพงดอก บ่เอาหลายดอกว่าก็ได้แกงใส่เราไหม ผมรักลุงตู่ครับ ไปไปไปเร็ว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  ไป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  เอ็นได้สเต็ป หลังจากที่เขามาตะหวยแล้วเขาก็ได้หน่อไม้ ต้มไว้แล้วล่ะพี่น้อง ต้มไว้ตั้งวันหมดละ วันนี้จะทำการแกง แกงหน่อไม้ได้บ่ได้แกงคน นกกาบ่ได้ สุดท้ายได้หน่อไม้ข้างห้วย บ่ตายย้อนหน่อไม้ข้างห้วยละ ของข้างห้วยบ่มีของไผดอก อุ่นบรรยากาศดีครับอยู่หน้าขั้วใส่หน่อยมันนี่เปลี่ยนสถานที่ใหม่ เปลี่ยนขั้วใหม่มาหันมันเจือนแฉะแล้ว หลังคาบ่มี นี่เขาพอกำลังวานเขาพี่น้อง ลกตะกร้าปีนี้ใกล้ดอกฝนมาดีตามฤดูกาลเป็นน้องเขาจุดบังไฟละ มันเป็นขั้นแกนั่งตัว ระวังรอ ไฟมาล้างมือเล็กน้อย เสียงกบเสียงเขียด เข้มจักหน่อยดอกนี่ ไม่ได้ซักผ้าเลย <laughs> ยองอย่านั่ง สมุนไพรพื้นบ้าน เอาไว้ แกงไก่ตะฟ้ากินน้ำพี่น้อง เครื่องคั่วเฮานี่ นี่ผักอีตูก็รักมาก นี่ขี้ปัวหมูก้นเราอยู่ข้างหน้าละ นี่ละง่ายๆมื้อนี้ แกงหน่อไม้แซ่บๆ หาจักหน่อยเด้อไฟบ่ทันติด นี่ได้เมียของเขาเนาะหลังไฟก็บ่ติด หากิน ระหว่างที่เฮารอไฟเฮาก็สิตำเครื่องถ่าพี่น้องเนื่องจากโคกเฮาเสีย เฮาก็ต้องใส่วิ <laughs> ใส่ สไตล์แบบ hardcore เอา ตำเครื่องแบบ hardcore เออถึงนิ้วเจ้าของ อ่า เอาน้ำใส่เด้อบัดนี้พี่น้องนี่ล่ะน้ำยานางสมุนไพรเฮา แก้ว แซ่บๆคือเก่าละมื้อนี้ อยู่ครัวใส่หน่อยแซ่บหมดทุกอย่าง <coughs> ล็อตนี้โคตรแรง ระหว่างที่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่อุปกรณ์ที่เราหามา นี่คือหน่อไม้จากญี่ปุ่น ส่ง import มาจากญี่ปุ่นได้พี่น้องนี่เป็นหน่อไม้ญี่ปุ่น ใส่ลงไป ใส่ลงไป จิโปมนี่ จิโปม import มาจากเกาหลีสั่งหมูกลมา อุ้ยของมันหาหน้า นี่เฮ็ดปลูกเอานี่ที่สวนหลังบ้านนี่สั่งซื้อได้เลยนี่ ใส่ใส่ทุกอย่างใส่เวิร์ดรถนี่ รอเดือด หลังจากนั้นเขาก็จะทำการปรุงพี่น้อง อู้อู้อู้ นี่ ขาดบ่ได้เกลือ ไปรวด นี่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ว่าใช่หน่อย เท่แบบเกาหลี นี่ขาดบ่ได้ผงชูรส เท่แบบญี่ปุ่น โอ้ยเลยติดถึกดา แม่จะเห็นคลิปนี้เลยข่อยถึกดาแท้ด้วยนี่ เป็นอันว่าใกล้เสร็จสิ้นแล้ว นี่ขาดบ่ได้ที่เด็ดบานผือเลยนี่พี่น้อง นี่ เขาเบียร์ บ่แม่นเบียร์ได้นี่เขาเบียร์นี่แหละซึ่งเขาไปเฮ็ดเบียร์นี่ นี่นี่นี่ เขาก็เอามือคนเรียกคนเรียกเอ้ยอยู่หวันตัวนี้ เสียดายของ นี่ก็จะเป็นผักที่เขาสิใส่ต่อไปพี่น้องนี่ปลาซิวก็สิใส่มื้อนี่นี่ปลาซิวก็มี นี่ผักบักพริก นี่ละผักอีตู แซ่บคือเก่าละมื้อนี้ ผักขา ผักคะ นี่ พร้อมแล้วระวังหนึ่งสองสามไป เข้ากันทำการซิม โอ้ยถ้าขี้บุกขี้เกิด แซ่บเด้นี่รอบนี้ เดี๋ยวพี่น้อง ง่ายง่ายสไตล์ครัวชายน้อย แกงนอมตัดน้อย <laughs> นี่พี่น้องซิมมัน โอ้ยหอม ขาดรสชาติปลาร้า บอกคุณพ่อแม่ อืมนี่ที่เข้ม นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อย แซ่บ กิน เนื่องจาก เออเออเออ แกงหน่อไม้ใส่ทุกอย่างที่อยู่ข้างห้วย บ่แซ่บให้เหยียบหำ เมนูนี่ แต่ว่าผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดต้องมาซื้อลิขสิทธิ์เด้อถูกจับเด้ เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับเป็นโต๊ะกินข้าวแบบธรรมชาติแบบเข้าแบบมักไพ่เวียดพี่น้อง ก็มาคือหมูไหม นี่ แซ่บคือเก่า เอาคำใหญ่ๆ สิ่งใดมีความสุขก็เฮ็ดไป นี่เห็นว่ากี่ปม มื้อนี้สมุนไพรบ่มีของขาดตลาดช่วงนี้ กินข้าวกลางทุ่ง ชีวิตสุดอินเดีย ที่ใช้สุขใจบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สุขใจกลับมาตายบ้านมันล่ะ มาว่ากินข้าว คุณแบบว่าบ้านเขาไปบุญพี่น้อง เอิ้นกินข้าวว่ากินเฮ็ดเตะเวียก อ๋อ มันฮ้อน อาซิว ปลาซิวเอา เขาทำยังไง โอ้ยบุกเป่าไว้ กินยาก เนี่ยเขาเอ่ยว่า สิ่งที่มัน อ้าวหมาเห่ายังก็ต้องสิบอกห้ามเว้ย สิ่งไหนที่เขาเฮ็ดกินเองแล้วก็วัตถุดิบที่เขาหาเอง มันดี มันดีมีความสุขในการกินนะพี่น้อง เพราะว่า เขาอยากใส่อิหยังเขาก็ใส่เติมแต่งลงไปแล้ว อาหารที่เขาเฮ็ดกินเองนี่มันสิแซ่บสินัว เพราะใส่ผงชูรสหลาย นี่ก็เป็นรถประจำตำแหน่งต่อพ่อดอกยืมเล่ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะ รักแม่น้อยแต่ให้รักนานๆนะจ๊ะ แต่เฟื่อนข้ามยังไงเลยแต่ว่าฮ้อนเบื่อ อายออกเนาะ แจบต้องงอนพี่น้อง นี่ละเขาเขาเลยมา มาค่ำเดียวอิ่มนี่เคยเห็นบ่ คันมันมีบะแดกบองเลยโอ้ยมันสุดยอดเลยเขาค่ำจังสิ นี่ จำลงไปสิ หืม ลองน้ำมันก็ไม่ตาย แม่มึงคำเดียวอิ่มไม่เหลือ นี่ลูกโดด อยู่อย่างพอเพียงนะพี่น้องเดี๋ยวชีวิตมันจะมีความสุข อย่าไปยึดติดกับวัตถุสิ่งของ สิ่งไหนที่มันใส่ได้อะ หรือหากินได้ง่ายๆเขาก็พยายามเฮ็ดมันซะ ยุคยุคสมัยนี้เนาะ โควิด ทุกข์ยากลำบาก กินหยังเขาก็ต้องกินให้มันหมด เพราะว่าเขา เราเห็นคุณค่าของอาหารเนี่ย เสียดาย คนเขาบ่มีกินก็มี สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ทำนี่ละมื้อนี้ก็สิมีสาระจักหน่อยกินนมผิดกวด ดูดนมผิดเต้าสันดอกว้า สำนี่ละไปแล้ว กินข้าวต่อก่อนสำนี่ละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเด้อพี่น้องเด้อครัวชายน้อยเท่านั้นเด้อยืนหนึ่ง เรื่องเฮ็ดอาหาร แก้ว ไป